สวัสดีครับน้องๆ ในที่สุดเราก็มาถึงบทสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยพี่ก็อยากจะขอชื่นชมน้องๆทุกคนในความทุ่มเท สู้กับเนื้อหาที่ทั้งเยอะทั้งยากมาจนถึงตอนนี้ อยากจะให้เราขอบคุณในความตั้งใจ ขอบคุณในความไม่ยอมแพ้ของตัวน้องเอง พี่เชื่อว่าผลของความพยายามที่น้องทำจะไม่สูญเปล่าแน่นอน อย่างที่เขาบอกว่ารักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวัน เรามาปิดจ็อบบทนี้อย่างสวยงามด้วยกันนะครับ สำหรับบทที่ สิบสาม พอลิเมอร์ก็เป็นอีกหนึ่งบทที่พี่จัดว่าอยู่ใน tier ที่เก็บคะแนนได้ง่าย อ่า ใช้คำว่าง่ายเลยแหละ แล้วก็ในบทนี้บอกก่อนว่าพี่เนี่ยไม่ได้ทำคลิปสรุปแล้วก็สรุปแยกไว้ให้ เพราะว่าทำไม่ทันจริงๆ ก็จะมาสรุปในในตะลุยโจทย์นี้ไปเลยนะครับ ซึ่งเนื้อหาของพอลิเมอร์นะครับ ก็จะมีหลักๆก็คือเรื่องของที่ว่าให้โมโนเมอร์มาเราเปลี่ยนเป็นพอลิเมอร์ให้ได้ หรือให้พอลิเมอร์มาเปลี่ยนย้อนกลับเป็นโมโนเมอร์ให้ได้ ดูลักษณะการเกิดปฏิกิริยาต่างๆเนาะ ทั้งแบบควบแน่นแบบเติมแบบนี้ว่าต่างกันยังไง เรื่องของสมบัติโครงสร้างพอลิเมอร์ที่เป็นแบบพวกกิ่ง พวกเส้น พวกร่างแหอย่างเงี้ย ความหนาแน่นจุดหลอมเหลวจุดเดือด เออ แล้วก็เรื่องของการปรับปรุงพอลิเมอร์ เนื้อหาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง สามัญหกสี่ สารคู่ใดไม่สามารถนำมาใช้เป็นโมโนเมอร์ในการผลิตพอลิเมอร์ได้ อ่ะ อันนี้ก็นึกถึงปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์ก่อน ซึ่งก็จะมีสองแบบเนาะ คือเป็นแบบเติม แบบเติมวิธีสังเกตง่ายๆเลยคือต้องมีพันธะคู่น้องสังเกตว่ามันมีพันธะคู่ไหม ยกเว้นพันธะคู่ที่อยู่ในอะโรมาติก หรือว่าในที่มันเป็นเบนซีนอย่างเงี้ย อันนั้นนะมันจะเติมไม่ได้ ขอเป็นแบบแอลคีนทั่วๆไป หรือเป็นแอลไคน์ก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเจอเป็นแอลคีนเนาะ แล้วก็แบบ แบบควบแน่น แบบควบแน่นวิธีสังเกตคือมีสองหมู่ฟังก์ชันในในโมเลกุลเดียวกันอะในโมเลกุลเดียวกัน ซึ่งสองหมู่ฟังก์ชันนี้อาจจะเหมือนหรือต่างกันก็ได้นะ แต่ว่าต้องอยู่ในหนึ่งโมเลกุล แล้วก็การเกิดแบบควบแน่นนะครับ จะมีสารโมเลกุลเล็กหลุดออก ให้อารมณ์น้องน้องนึกถึงแบบพวกพวกการเกิดเอสเทอร์ การเกิดเอไมด์อะนึกออกไหมมาเอามาควบแน่นกันปุ๊บก็จะมีน้ำหลุดออก มีสารอื่นหลุดออกอะไรแบบนี้ อ่ะอย่างข้อที่หนึ่งอ่ะอย่าง choice ที่หนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยพันธะคู่ที่อยู่ในอะโรมาติกใช้ไม่ได้ตัดทิ้ง เอ้ยหมู่ฟังก์ชันมีแค่หนึ่งหมู่ฟังก์ชันนะหมู่ฟังก์ชันที่เป็นอันเนี้ยเกิด ไม่เกิดการควบแน่น แสดงว่าถ้ามีแค่หนึ่งหมู่ฟังก์ชันก็เกิดไม่ได้เออเกิดควบแน่นก็ไม่ได้เกิดเติมก็ไม่ได้ อันที่สองครับไม่มีพันธะคู่มีหมู่ฟังก์ชันแค่หนึ่งก็ไม่ได้อันนี้ข้อนี้ก็ตอบเลยครับข้อที่หนึ่ง เห็นไหมหวานเจี๊ยบ ข้อที่สอง อ่ะ choice ที่สองอันนี้สามารถเกิดการเติมได้ แต่ว่าเกิดควบแน่นไม่ได้เนาะเพราะว่ามันมีแค่หนึ่งหมู่ฟังก์ชัน เอ้ย ถือว่าได้ถือว่าได้หมายถึงเกิดการเติมได้แล้วก็อันนี้ครับก็เกิดการเติมได้นะ ข้อที่สามเห็นไหมสองหมู่ฟังก์ชันแบบนี้เกิดควบแน่นได้อ่ะอันนี้ก็เช่นเดียวกัน ข้อที่สี่นี่ตรงนี้เลยเกิดได้ตรงนี้นี่ชัดเจนแล้วก็อันที่ห้านะครับอันนี้เกิดการเติม อ่ะพี่ใช้สัญลักษณ์เป็นลูกศรครึ่งหัวนะคืออิเล็กตรอนกระโดดออกไปแขนข้างๆ อ่ะ ข้อนี้โอเคนะ ข้อที่สองครับสามัญหกสี่การเรียกชื่อพอลิเมอร์ทำได้โดยการเติมคำว่าพอลี หน้าชื่อของหน้าชื่อโมโนเมอร์ของพอลิเมอร์นั้นๆเช่นพอลิเมอร์ที่มีสไตรีนเป็นโมโนเมอร์ก็จะเรียกว่าพอลีสไตรีน พอลิเมอร์ต่อไปนี้ควรมีชื่อเรียกว่าอย่างไร เป็นเรื่องของการอ่านชื่อ เนาะที่ทำให้เราเหมือนจะงง ซึ่งแน่นอนว่าเราจะไม่งงนะ เดี๋ยวเราดูสไตรีนก่อนอ่ะสไตรีนเนี่ยก็เป็นตัว หลักๆที่อยู่ในหนังสือเลยนะ ควรจะจำให้ได้ เป็นยังไงเอ่ย เดี๋ยวพี่วาดให้ดูก่อน สไตรีนใช่ไหมก็จะเป็นคาร์บอนสองตัว ซี เอช สอง ที่เป็นพันธะคู่แต่คราวนี้อีกอันนึงจะเหลือ ซี เอช เดียวแล้วก็จะไปเชื่อมกับตัวที่เป็นอะโรมาติก อ่า แต่ถ้าเป็นโพลีสไตรีนก็คือเกิดแบบเป็นพอลิเมอร์แล้ว ไอตัวพันธะคู่ครับก็จะกางแขนออกนะแล้วเปลี่ยนเป็นพันธะเดี่ยว อ่าแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับโมเลกุลอื่นๆเนาะอันนี้ก็ถือว่ามี N ตัวมีเยอะมาก หรือถ้าเป็นตัว ตัวแบบตัวแรกเลยอ่ะที่เป็นตัวเล็กเลยอ่ะก็คือเอทิลีน อืมตัวเอทิลีนนะครับก็จะมีแค่ ซี เอช สอง ซี เอช สอง แบบนี้เลย เนาะแล้วพอเปลี่ยนเป็นโพลีเอทิลีน สองตัวนี้ก็กางแขนออกครับ น้องสังเกตที่ชื่อนะ คือชื่อเนี่ยมันแค่เติมโพลีเข้าไปในตัวโมโนเมอร์เดิมของมัน ซึ่งจะไม่เปลี่ยนแบบเฮ้ยพี่ตรงนี้มันเป็นพันธะเดี่ยวต้องอ่านเป็นเป็น แอล เค หรือเปล่า โพลีอีเทน อย่างเงี้ยไม่ต้องนะครับ ให้อ่านตามชื่อเดิมของมัน แสดงว่าตัวเนี้ยเดิมทีก็เขียนแขนกลับไป อันนี้พี่จะเขียนเป็นลูกศรกลับเป็นลูกศรครึ่งหัวนะครับ ลูกศรครึ่งหัวหมายความว่าอิเล็กตรอนเอาอิเล็กตรอนย้ายมาหนึ่งตัว พอหนึ่งตัวจากฝั่งนี้หนึ่งตัวจากฝั่งนี้มาก็กลายเป็นสองอิเล็กตรอนใช่ป่ะสองอิเล็กตรอนก็คือหนึ่งพันธะกลับมาเป็นพันธะคู่ แล้วก็เป็นพันธะคู่ที่มี C ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้มันก็คือออกเทนเนาะแต่ว่าเป็นแอลคีนก็คือออกทีนดังนั้นพอเป็นพอลิเมอร์ก็แค่เติมเป็นว่าเป็นพอลีอะไรเลยพอลีออกทีนนะครับตรงกับข้อที่ห้า ข้อที่สามครับเป็นหกสี่อีกแล้วพิจารณาโครงสร้างพอลีไวนิลแอลกอฮอล์ ข้อใดเป็นสารเคมีที่เหมาะสมต่อการนำมาพัฒนาสมบัติของพอลีไวนิลแอลกอฮอล์โดยใช้ปฏิกิริยาควบแน่น keyword คือควบแน่น แล้วสารที่เหมาะสมจะต้องเป็นยังไงน้องก็ดูว่าตัวไหนที่จะเกิดควบแน่นกับตัว ตัวนี้ได้เนี่ยซึ่งมันมีหมู่ฟังก์ชันที่เป็นแอลกอฮอล์อยู่ อ่าเราก็ไปไล่เช็คเลยอันที่หนึ่งครับสองเมทิลเพนเทนนะก็จะมีเรื่องการอ่านชื่อของบทอินทรีย์เข้ามาแทรกด้วย อันนี้วาดโครงสร้างไปเลยเนาะเพนเทนก็คือ C ห้าตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตำแหน่งที่สองมีเมทิลอยู่ แบบนี้เอามาทำอะไรได้ พันธะคู่ก็จะเกิดเติมก็ไม่ได้จะเกิดควบแน่นก็ไม่ได้คือเอาไปใส่ปุ๊บมันก็ไม่ได้เกิดปฏิกิริยาอะไรกันนะครับเอาไปทำอะไรต่อไม่ได้นะ ต่อไปตัวที่สองครับสามเมทิลเพนหนึ่งไอ C ห้าตัวอันนี้ขอวาดเป็นเป็นตัว C ไปเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตำแหน่งที่หนึ่งเป็นพันธะสามครับอันนี้ก็เติม H ไปเนาะแล้วก็ตำแหน่งที่สามเป็นเมทิลก็คือเป็นนี้เป็น ซี เอช สาม แล้วที่เหลือก็เติมให้ครบ อ่าอันนี้ก็ต้องไม่มี H แล้วตัวนี้เป็น H หนึ่งตัว H สองตัวแล้วก็ H สามตัว โอเค ทำอะไรได้ไหมอันนี้ก็จะลักษณะคล้ายๆกับข้อที่หนึ่งเนาะคือ พันธะสาม ถึงแม้ว่าจะเกิดการเติมได้ก็จริงแต่ว่า อันเนี้ยเขาเน้นไปที่กับแอลกอฮอล์ซึ่งอันที่มันเหมาะสมต่อการนำมาพัฒนาสมบัติคือมันก็ต้องเกิดแบบอะไรกับแอลกอฮอล์ใช่ไหมนั่นก็คือการควบแน่น เนาะ ก็ยังถือว่าไม่เหมาะสมนะครับ ข้อที่สามครับไดเมทิลเบนซีนอ่าอันนี้ก็จะมีลักษณะโครงสร้างตัวหลักที่เป็นวงอะโรมาติกก่อน แล้วก็หนึ่ง สองก็คืออยู่ตำแหน่งที่หนึ่งกับสองเป็นเมทิลแบบนี้ก็ไปเกิดการควบแน่นกับแอลกอฮอล์ไม่ได้นะครับข้อที่สี่ หนึ่งเมทิลไซโคลเฮกซีนก็เป็นหกเหลี่ยมเหมือนกันโดยที่มีหนึ่งตำแหน่งเนาะที่เป็นพันธะคู่แล้วก็มีเมทิลอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งน้องก็ให้เมทิลไปตรงไหนก็ได้ของพันธะคู่ก็ยังเกิดควบแน่นไม่ได้ อ่าเหลือข้อห้าและสองเมทิลโพรพาโนอิกแอซิดครับอันนี้เป็นคาร์บอกเนาะที่มี C สามตัว พี่ตั้งหัวคาร์บอกก่อนหนึ่ง สอง สามตำแหน่งที่สองมีเมทิลแบบนี้อ่าแบบนี้ก็เห็นปะเราทำอินทรีย์มาช่ำแล้วว่ามันมีแอลกอฮอล์มีคาร์บอกก็สามารถเกิดการควบแน่นแล้วก็เอาไปพัฒนาสมบัติต่อได้นะข้อนี้ก็ เป็นอีกข้อที่เก็บคะแนนได้ชิวๆเลย นะครับ ข้อที่สี่ครับสามัญหกห้า ข้อนี้ อาจจะเป็นข้อที่ทำให้เราหุบยิ้มในวันที่ยิ้มได้ ไม่หรอกน้องน้องอย่าเพิ่ง panic เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขาให้พอลิเมอร์มาใช่ป่ะแล้วถามว่าสารใดสามารถใช้เป็นโมโนเมอร์ในการสังเคราะห์พอลิเมอร์ชนิดนี้ได้อ่ะมันก็เหมือนกับแบบฝึกหัดทั่วไปเลยคือการที่ให้พอลิเมอร์ให้พอลิเมอร์มาแล้วถามหาย้อนกลับอะว่ามันเกิดจากโมโนเมอร์อะไร ซึ่งน้องดูก่อนว่าอันเนี้ยเห็นไหมมันไม่มีตัว C ตัว O M มันไม่มีตัวพวกตัว O ตัว N อะไรเลยแสดงว่าไม่ได้เกิดการควบแน่นแต่เกิดปฏิกิริยาแบบเติมใช่ป่ะแบบเติมคือเปลี่ยนจากพันธะคู่ไปเป็นพันธะเดี่ยวน้องก็แค่ทำย้อนกลับครับจากเดี่ยวไปเป็นคู่นะไอ้แขนที่กางออกเนี้ยก็หุบออกมาเลยนะพี่ก็จะเขียนเป็นอิเล็กตรอนกระโดดมาตรงนี้อิเล็กตรอนกระโดดมาตรงนี้อ่าก็คือกระโดดแบบกลับมานะครับ ก็ทำให้แขนเนี้ยหายไปนะแล้วก็ตรงกลางเนี้ยก็จะเกิดเป็นพันธะคู่อ่าแล้วก็เขียนก่อน ปึ๊บ นี่ก็คือโมโนเมอร์เดิมของมันนั่นเอง แต่คราวนี้ถ้าดูจาก choice อะรูปเรามันอาจจะยังดูแปลกประหลาดใช่ไหมก็อาจจะมีการจัดรูป วาดรูปใหม่ให้ดูง่ายขึ้นคาร์บอนมีทั้งหมดกี่ตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกที่เป็นโซ่หลักนะน้องก็วาดใหม่ก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคแล้วพันธะคู่อยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามจะนับจากตรงไหนไปก็ได้นะ อ่าถ้าพี่นับจากด้านขวามาได้ไหมหนึ่ง สอง สาม พี่กำหนดนะให้นี้เป็นหนึ่งครับสอง สาม สี่ ห้า หกเขียนก่อนจะได้ไม่งง ที่พี่ให้อันนั้นเป็นด้านหนึ่งเริ่มจากด้านขวาเพราะว่ามันเจอกิ่งก่อนด้วย นะเราก็ต้องให้ความสำคัญกับกิ่งเป็นตำแหน่งน้อยๆนะครับ โอเค ตำแหน่งที่สามมีพันธะคู่นะสาม สี่ก็มาเขียน ครับตรงนี้สาม สี่แล้วก็ตำแหน่งที่สามมีพันธะเอ่อมีกิ่งขึ้นมาก็จะได้ประมาณนี้เราก็ลองไปเปรียบเทียบกับช้อยดูบางทีมันอาจจะสลับซ้ายขวาก็ได้นะแต่ถ้าเรานับตำแหน่งเนี่ยมันต้องเหมือนกันใช่ปะ อย่างข้อที่หนึ่งครับ ถ้าเราจะเริ่มนับก็ต้อง อ่ามีหกคาร์บอน โซ่หลัก โอเคอันนี้หกแล้วก็ นับอันนี้ล่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตรงไหมตำแหน่งที่สามพันธะเอ่อเป็นกิ่งสาม สี่เป็นพันธะคู่ เหมือนเลยปะ พอเหมือนเราชักไม่แน่ใจ <laughs> ลองเช็คข้ออื่นก่อนอย่างข้อสองเนี่ยพันธะคู่ถ้าเรานับเนี่ยจะเริ่มตำตำแหน่งที่สองเนาะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่สองอ่ะ เออข้อที่สามก็เช่นเดียวกันเนี่ยเห็นไหมว่าพันธะคู่อยู่ตำแหน่งที่สอง ส่วนข้อที่สี่ได้ไหม ถ้าเราจะนับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามได้หมดเลยนะเจอพันธะคู่แต่คราวเนี้ย มันมีกิ่งตั้งสองกิ่งปะ เออในขณะที่อันเนี้ยมีแค่กิ่งเดียวอ่ะก็ไม่ได้นะครับ ข้อที่ห้าเป็นตัวอะไรนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หรือว่าหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่ามันเจอเอทิลเนาะต้องนับนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับ สาม สี่เห็นไหมสาม สี่พันธะคู่แต่คราวนี้ตำแหน่งที่สามอ่ะเป็นเอทิลตำแหน่งที่สี่เป็น เมทิลก็ไม่ได้อยู่ดีอ่าดังนั้นข้อที่ตรงที่สุดก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อห้าครับ A level หกเจ็ด ปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์ในข้อใดต่างจากข้ออื่น จากห้า choice ครับมีพอลีสไตรีนพอลีเอทิลีนพอลีแลคติกแอซิดพอลีไวนิลคลอไรด์แล้วก็พอลีเตตราฟลูออโรเอทิลีน อันเนี้ยเป็นการถามความจำ ใช่ไหม เออคือน้องต้องจำให้ได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยโครงสร้างเป็นยังไง แต่ถ้าสมมุติจำไม่ได้เรามาลองหลักการเดากันดีกว่า <laughs> สไตรีนเอทิลีนอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะห้าตัวหลักเนี้ยมันมันมีอยู่ในตัวอย่างสสวทหมดเลยถ้าเราได้แบบเปิดอ่านผ่านๆตาเงี้ยก็พอจะรู้เนาะแต่ถ้าอ่ะไม่ได้เปิดอ่านทำไงอ่ะ พี่ก็จะลองเดาจากอันนี้แล้วกันสไตรีนเนี่ยเอทิลีนอย่างเงี้ยเห็นไหมเอทิลีนอย่างเงี้ย น่าจะมีพันธะคู่อยู่ใช่ป่ะในโมโนเมอร์แล้วก็เกิดปฏิกิริยาแบบเติมไปกางแขนออก แล้วก็จะเหลือสองตัวละ สำหรับข้อสามเนี้ย polylactic acid อ่ะน้องมันมี acid อยู่อ่ะแปลว่ามันน่าจะมีโครงสร้างที่เป็นกรดอยู่ข้างในใช่ป่ะพอมีโครงสร้างที่เป็นกรดแบบเนี้ยก็มีโอกาสที่จะเกิดปฏิกิริยาแบบควบแน่น แล้วในขณะที่อันอื่นมันเป็นแบบเติมอ่ะ ดังนั้น choice ที่เป็นไปได้นะก็พี่จะตอบข้อสาม อืม ก็เท่านี้แหละ แต่ถ้าใครที่พอจะจำได้ว่าแต่ละอันเป็นยังไง เพราะว่า ห้า ตัวนี้มันก็เป็นตัวที่ได้ใช้บ่อยๆในพอลิเมอร์นะครับ อย่างพอลิสไตรีนก็เหมือนกับตัวที่วาดไปในข้อแรกๆครับ ที่มันจะเป็นลักษณะของ ซี เอช สอง ใช่ไหม ซี เอช อันนี้คือโมโนเมอร์เนาะ แล้วก็ต่อกับอะโรมาติก อ่า นี่คือสไตรีน ส่วนพอลีเอทิลีนอ่าเหมือนกันเลยก็เป็น C สอง ตัวที่มีแค่ C กับ H แบบนี้เลย ต่อไป polylactic acid อ่าสำหรับโครงสร้างนี้เป็น มันจะมีแอลกอฮอล์ตรงนี้ แล้วก็มี C แล้วก็มีเมทิลขึ้นไป นี่เป็น ซี เอช แล้วก็ต่อด้วยกรดครับ ซี โอ โอ เอช เห็นไหมว่ามันมีสองหมู่ฟังก์ชันในหนึ่งโมเลกุลแบบนี้ก็จะเกิดปฏิกิริยาควบแน่น พอลิไวนิลคลอไรด์ คือให้น้องยึดจากพอลิเอทิลีนเนี่ยเห็นไหม พอลิเอทิลีนเปลี่ยนเป็นสไตรีนเติมอะโรมาติกเข้าไปพอลิเอทิลีนเปลี่ยนเป็นพอลิไวนิลคลอไรด์เติมคลอรีนเข้าไปหนึ่งตัว จะได้เป็น ซี เอช สอง ซี เอช ซี แอล ต่อไปพอลีเตตะฟลูออโรเอทิลีน เตตะคือสี่ แล้วก็มีสี่ฟลูออโรหรือว่าฟลูออรีนนะครับ น้องก็เปลี่ยนจากตรงนี้แค่แปลงร่าง H เปลี่ยนเป็น F ให้หมดเลยนะก็จะเป็น ซี เอฟ สอง แล้วก็ ซี เอฟ สอง แบบนี้ ข้อนี้ผ่านนะครับ ข้อที่หกครับ สามัญหกห้า หากนำพอลิไวนิลแอลกอฮอล์ไปทำปฏิกิริยาเคมีกับกรดกลูตาริก จะได้พอลิเมอร์ X ที่ไม่หลอมเหลวเมื่อได้รับความร้อนดังสมการเคมี พิจารณาข้อความต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งพอลิเมอร์ X เป็นพอลิเมอร์เทอร์โมพลาสติก เอาข้อที่หนึ่งก่อนเลย คำว่าเทอร์โมพลาสติกหมายความว่าอะไรนะ หลอม ขึ้นรูป ขึ้นรูปใหม่ได้ แต่ถ้าตรงนี้เห็นไหมโจทย์ก็ให้มาแล้วว่าพอลิเมอร์ X ไม่หลอมเมื่อได้รับความร้อนมันก็ชัดเจนแล้วครับว่าข้อที่หนึ่งผิด <laughs> ซึ่งการที่หลอมไม่ได้เนี่ยจะมีโครงสร้างแบบ อันนี้เราจะต้องรู้เนาะโครงสร้างเนี้ยจะต้องเป็นแบบร่างแห ถ้าเป็นหลอมใหม่ได้เนี่ยจะเป็นแบบ แบบเส้น หรือไม่ก็แบบกิ่ง แล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งด้วยว่าการที่ไม่หลอมเมื่อได้รับความร้อนเนี่ยจะเรียกว่าเป็นเทอร์โมเซต ถ้าเป็นเทอร์โมพลาสติกหลอมได้เทอร์โมเซตเหมือนเซตไว้แล้วอะหลอมไม่ได้ แต่ข้อดีของร่างแหคือทนความร้อนได้สูงมากนะ แต่ถ้าให้ความร้อนเกินไปก็จะแบบเผาไหม้เป็นขี้เถ้าอย่างนี้ ส่วนข้อที่สองครับพอลิเมอร์ X มีความแข็งแรงมากกว่าพอลิไวนิลแอลกอฮอล์ ตัวเดิมของมันก็คือตัวนี้เนาะพอลิไวนิลแอลกอฮอล์ซึ่งก็เป็นแบบ เป็นแบบเหมือนเส้นธรรมดา แล้วพอเป็นแบบ X ปุ๊บซึ่งเป็นร่างแหแน่นอนว่าร่างแหเนี่ยแข็งแรงที่สุดแล้ว แสดงว่าข้อสองก็ ก็ถูกต้องนะครับ X แข็งแรงกว่าไวนิลแอลกอฮอล์ ส่วนข้อที่สาม โครงสร้างที่เป็นไปได้ของพอลิเมอร์ X คือตรืดมาเป็นแบบนี้ อ่าน้องดูตรงนี้ก่อนนะ แอลกอฮอล์ใช่ป่ะ แล้วก็ใส่ตัวไอ้ตรงนี้เข้าไปอ่ะ ก็เหมือนเดิมครับ แอลกอฮอล์เจอกับกรด ก็เกิดปฏิกิริยาควบแน่นเนาะ แล้วก็เชื่อมกันได้เป็นเอสเทอร์ ซึ่ง ถูกไหม นับ C ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วพอมาเป็นตรงนี้ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าว ก็ถูกใช่ป่ะ ก็เป็นไปได้ แต่แต่ว่ายังไม่จบนะครับ คือไอโครงสร้างนี้มันเข้าอ่ะ โอเคเข้าถูกแหละ แต่ว่าน้องเขาให้มาว่าจะต้องเป็นร่างแห ซึ่งแบบเนี้ยมันไม่ได้เป็นร่างแหเนาะ ร่างแหคือมันก็ต้องมีการเชื่อมกันอีก สมมติว่ามีพอลิไวนิลแอลกอฮอล์อีกอันนึงอย่างเงี้ยมา แล้วก็ต่อเชื่อมเข้าด้วยกันแบบเนี้ย ถึงจะเรียกว่าเป็นลักษณะของร่างแห เออ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็อาจจะเป็นแค่กิ่งธรรมดาไป ซึ่ง มันไม่ใช่อ่ะ อ่า พอไม่ใช่ก็ตอบเลยครับ ข้อที่ถูกต้องคือข้อที่สองเท่านั้น โอเคนะครับ ข้อที่เจ็ดครับ สามัญหกห้า พอลีไอโซพรีน เป็นพอลิเมอร์ที่เป็นองค์ประกอบในยางธรรมชาติ พบได้อาจจะพบได้สองโครงสร้างนะ ก็คือเป็นซิสพอลีไอโซพรีนกับทรานพอลีไอโซพรีน ข้อที่หนึ่งนะครับ พอลีไอโซพรีนทั้งสองชนิดสังเคราะห์ได้จากปฏิกิริยาพอลิเมอไรเซชันแบบควบแน่น น้องดูตรงที่มันเชื่อมต่อกันเนี่ย เป็นพอลิเมอร์เนี่ย มันเป็น C กับ C ใช่ไหม มันไม่ได้เป็นหมู่ฟังก์ชันอะไรอะ่ะ ซึ่งแบบนี้มันต้องเกิดแบบเติมเนาะ ไม่ใช่แบบควบแน่นผิดเลย ข้อที่สอง โมโนเมอร์ที่นำมาสังเคราะห์ซิสและทรานพอลีไอโซพรีนมีสูตรโมเลกุลแตกต่างกัน น้องคำว่าซิสกับทรานเนี่ย มันคืออะไร มันคือไอโซเมอร์กันถูกเปล่า แต่เป็นไอโซเมอร์ที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าไอโซเมอร์อะไรอะเลขาคณิตอะ เออ นิยามของคำว่าไอโซเมอร์คืออะไร ก็คือสารจะต้องมีสูตรโมเลกุลเหมือนกัน เออ แล้วมันอาจจะมีหมู่ฟังก์ชันต่างกัน โครงสร้างต่างกัน หรือว่าถ้าเป็นซิสกับทรานเนี่ย ก็คือมีการจัดเรียงตัวของอะตอมในสามมิติที่แตกต่างกัน โอเคไหม ดังนั้นในเมื่อมันเป็นไอโซเมอร์กันอะสูตรโมเลกุลมันก็ต้องเหมือนกันสิ เออ อันนี้ก็ผิด โอ้ เห็นไหมสามัญหกห้าก็ไม่ได้ยากทุกข้อเนาะ ข้อที่สามครับ โพลีไอโซพรีนทั้งสองชนิด ปรับปรุงความทนทานได้ด้วยกระบวนการ vulcanization อ่ะ อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะ ก็ ก็คือการเติม เติมอะไรนะ เติมกำมะถันนะหรือว่าเติมตัว S ลงไป ซึ่งตัว S เนี้ยเวลาเติมอ่ะมันก็จะไปแบบเหมือนเชื่อม พอลิเมอร์อีกอันหนึ่งอ่ะเชื่อมเข้าด้วยกันเนี้ยให้มันเกิดการสร้างพันธะอารมณ์คล้ายๆเป็นร่างแหอย่างเงี้ยทำให้ยางพาราสามารถแบบคืนตัวได้ดีขึ้น เออเป็นกระบวนการปรับปรุงยางพาราโดยเฉพาะเลยอ่ะยางพาเอ่อยางพาราเนี่ยถ้ามันเป็นไม่ได้เติม ผ่านกระบวนการ vulcanization อะเวลาเราไปออกแรงกระทำมันก็จะ เหมือนกับ ยืดออกแล้วมันก็ไม่หดกลับ ก็คือไม่ดีใช่ไหมแต่พอเติม S เข้าไปเนี่ยพอเรายืดออกปุ๊บมันก็สามารถหดกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ นะเป็นการปรับปรุงโครงสร้างแบบหนึ่งนะครับ ข้อนี้ก็ตอบสามเท่านั้น ข้อแปดครับ A level หกเจ็ด สาร P มีสูตรโครงสร้างเป็นดังนี้เกิดปฏิกิริยาพอลิเมอร์แบบเติมได้ผลิตภัณฑ์เป็นพอลิเมอร์ Q จากนั้นนำพอลิเมอร์ Q ไปต้มในสารละลายกรดแก่ได้ผลิตภัณฑ์เป็นพอลิเมอร์ R เมื่อนำพอลิเมอร์ R ไปทำปฏิกิริยากับโพรแพนหนึ่งเอมีนได้ผลิตภัณฑ์เป็นพอลิเมอร์ S และมีน้ำเป็นผลิตภัณฑ์ข้างเคียงข้อใดเรียงสมบัติการละลายน้ำจากน้อยไปมากได้ถูกต้อง ทำข้อนี้แล้วก็สับสนนะว่านี่บทพอลิเมอร์หรือบทเคมีอินทรีย์มีปฏิกิริยาเยอะจัง เขาเขาเลยถึงเอาบทพอลิเมอร์มาไว้หลังอินทรีย์นะเพราะมันใช้พื้นฐานจากอินทรีย์เยอะมาก เริ่มต้นเลยตัวนี้นะครับ เอาไปเกิดแบบเติมแบบเติมคือคู่เปลี่ยนเป็นเดี่ยวเนาะแสดงว่าอันนี้มันจะกางแขนออกไปจับกับตัวข้างเคียง ไปจับกับตัวข้างเคียง แล้วผลิตภัณฑ์เป็นพอลิเมอร์ Q อ่าคราวนี้น้องก็นึกถึงพอลิเมอร์ Q นะตรงนี้จะกลายเป็นพันธะเดี่ยวไปแล้ว แล้วก็หมู่ฟังก์ชันในพอลิเมอร์ Q ตัวนี้จะมีตรงนี้อยู่ก็คือเอสเทอร์ ใช่ปะ เวลาเราจะเปรียบเทียบการละลายน้ำเนี่ยเราจะดูที่เรื่องของความมีขั้วไม่มีขั้วเนาะแล้วก็ต้องดูด้วยว่าเป็นหมู่ฟังก์ชันอะไร อย่าง Q เนี่ยครับเป็นเอสเทอร์ก็เขียนไว้ก่อน จากนั้นนำพอลิเมอร์ Q ไปต้มในสารละลายกรดแก่อ้าวเท่ากับว่าอันเนี้ยเราก็จะนึกถึงเรื่องปฏิกิริยา ไฮโดรไลซิสใช่ไหมไฮโดรไลซิส ก็เป็นการตัดเอสเทอร์ออกด้วยน้ำแล้วก็จะเกิดมาเป็น เป็นอะไรนะ กรดคาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์ อ่าแสดงว่า R เนี่ยอันนี้โดน Q โดนตัดออกแล้วเป็น R แล้วต่อไปก็เอา R เนี้ยมาทำกับโพรแพนหนึ่งเอมีน แล้วก็เกิดเป็นพอลิเมอร์ S เอาแล้วแล้วสรุป R คืออะไรอะครับเป็นคาร์บอกหรือเป็นแอลกอฮอล์น้องก็ลองคิดต่อว่าเอาแล้วตัวระหว่างคาร์บอกหรือแอลกอฮอล์ล่ะที่เกิดปฏิกิริยากับเอมีนได้ซึ่งมันก็จะต้องเป็นตัวคาร์บอกเนาะแปลว่า R เนี่ยคือคาร์บอกซิลิก อ่าในพี่เขียนแบบคร่าวๆก่อนเดี๋ยวถ้าใครงงเดี๋ยวเขียนละเอียดอีกทีนึง ต่อไปเอาคาร์บอกมาทำกับเอมีนก็คืออะไรก็คือการสังเคราะห์เอไมด์ถูกปะแปลว่า S ที่เกิดขึ้นเนี้ย S จะต้องเป็นเอไมด์ ทีนี้น้องก็สามารถเปรียบเทียบได้แหละว่า มีเอสเทอร์นะมีคาร์บอกมีเอไมด์นะอันไหนละลายน้ำได้มากได้น้อยกว่ากันถ้าสมมุติดูแค่นี้นะ ตัวที่จะละลายน้ำได้น้อยสุด ก็คือเอสเทอร์ถูกไหมเพราะว่าเอสเทอร์เป็นตัวที่มีขั้ว เนี่ยอันเนี้ยนะแต่ว่าไม่มีพันธะไฮโดรเจนก็จะเอา Q ไว้น้อยที่สุดเลย แล้วก็คาร์บอกกับเอไมด์เปรียบเทียบการละลายน้ำคาร์บอกจะสามารถละลายน้ำได้ดีกว่าเอไมด์ อ่าเพราะว่าเป็นโครงสร้างที่เกิดพันธะไฮโดรเจนได้มากกว่า แต่ว่าถ้าเราเปรียบเทียบจุดเดือดเอไมด์จะจุดเดือดสูงกว่าคาร์บอกนะ โอเค สรุปตัวที่ละลายน้ำได้ดีกว่าคือคาร์บอกครับ คาร์บอกเป็นพอลิเมอร์ R นี่ แล้วก็รองลงมาเป็น S ก็จะตอบข้อสอง แต่ถ้าน้องยังงงๆอยู่มองแบบนี้ไม่ออกมาเดี๋ยวเรามาทำให้ละเอียดกว่าเดิม ในตอนเริ่มต้นพี่เขียนเป็นพอลิเมอร์ไปเลย อันนี้กางแขนออกนะ ก็จะได้เป็นเป็นประมาณนี้ ซี เอช สอง ตรงนี้เป็นพันธะเดี่ยว ซี เอช แล้วก็ไปสร้างแขนกับโมเลกุลข้างเคียงเนาะ แล้วเสร็จแล้วตัวนี้พี่จะพี่จะตีแขนมันลงมา สามารถได้นะ จะเขียนข้างบนข้างล่างก็ได้เหมือนกัน อ่ะ ก็จะได้เป็น ซี เอช สอง ซี โอ โอ นะครับ ก็คือลอกมาได้เลย อ่ะ แล้วตรงนี้ก็ใส่ไปเป็น N อันนี้คือ คือพอลิเมอร์ Q เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เอาไปต้มกับกรดแก่ก็คือเกิดการไฮโดรไลซิส ตำแหน่งที่เป็นเอสเทอร์จะถูกตัดออกก็คือตรงนี้ ถูกไหม แปลว่าเห็นไหมน้องตัวที่หลุดออกคือแอลกอฮอล์เลยจะหลุดออกไปจากโครงสร้างพอลิเมอร์ ก็จะเหลือตรงเนี้ยที่เป็นคาร์บอก อ่า เดี๋ยววาดใหม่เป็นคาร์บอกนะครับ ซี เอช สอง ซี เอช ซี เอช สอง ตรงนี้จะกลายเป็น ซี โอ โอ เอช โอเคไหม ซึ่งอันนี้ก็คือพอลิเมอร์ R แล้วก็ต่อไปเอา R ไปทำกับเอมีน ก็คือเป็นการสังเคราะห์เอไมด์เนาะ นะเดี๋ยวเขียนตัวตัวนี้ก่อน มี C ทั้งหมด สาม ตัวครับ ซี เอช สาม ซี เอช สอง แล้วก็ ซี เอช สอง เอมีนคือ เอ็น เอช สอง อยู่ที่ตำแหน่งที่หนึ่งด้วย แบบนี้ พอไปเกิดการควบแน่นกันเนาะระหว่างสองตัวนี้ ก็จะเอาไฮโดรเจนจากตัวนี้มารวมกับ โอ เอช ของตัวนี้ แล้วหลุดออกไปเป็นน้ำใช่ป่ะเนี่ยมีน้ำเป็นผลิตภัณฑ์ เสร็จแล้วก็เอา N เนี้ยมาเชื่อมกับ C ตรงนี้นะครับ ได้เป็นได้เป็นอขอเลี้ยวเลี้ยวหน่อย ซี เอช สอง ซี เอช นะครับ ซี เอช สอง ตรงนี้พี่เขียนโครงสร้างใหม่เนาะให้เห็นชัดๆ จะได้เป็น ซี โอ โอ แบบนี้ คือ O เนี้ยยังอยู่เหมือนเดิมนะ มันเกาะกับ C อยู่ แล้วก็ N เข้ามาเชื่อมใช่ป่ะ จาก เอ็น เอช สอง จะหลุดไปหนึ่งตัวครับ เหลือแค่ เอ็น เอช แล้วที่เหลือก็จะเป็นตัว C ละ ซี เอช สอง ซี เอช สอง ซี เอช สาม อืม แล้วนี้ก็กางแขนเหมือนเดิม อ่า ไม่เน้นความสวยนะ เน้นว่าความเข้าใจเนาะว่าเกิดยังไง สรุปแล้วตัวนี้เป็นพอลิเมอร์ S นะครับ เราก็เปรียบเทียบเลยเห็นไหมว่า ว่าตัวเนี้ย เป็นตัวที่มี C เยอะ ซึ่งการที่มี C เยอะๆเนี่ยก็จะส่งผลให้ความไม่มีขั้วมันมากตามไปด้วย ตำแหน่งที่มีขั้วคือตำแหน่งนี้มีขั้วนิดเดียวนะ ก็เลยจัดว่าละลายน้ำได้น้อยสุด ส่วน R กับ S ครับ คาร์บอกเห็นไหมกับ เอไมด์ ซึ่งมันก็ต่างก็เกิดพันธะไฮโดรเจนได้ แต่ถ้าเราดูขนาดโมเลกุลนะครับ ขนาดพอลิเมอร์อันเนี้ย มันก็จะมี C จำนวนไม่เยอะมากใช่ปะเมื่อเทียบกับอันเนี้ย อันเนี้ย C เต็มไปหมดเลย ส่วนที่ไม่มีขั้วเยอะกับส่วนที่มีขั้วน้อยอ่ะ กับอันเนี้ยส่วนที่มีขั้วเยอะ ก็เลยทำให้ R เนี้ยละลายน้ำได้ดีกว่า S นั่นเอง ข้อนี้เคลียร์นะครับ ตอบอะไร ตอบข้อสอง